ช่วงนี้ไปติดตามรายงานพิเศษจากคุณกฤษณาธิติปริวัตินะครับเรื่องเกี่ยวกับ คู่ของฝรั่งเศสนี่นะครับ
ก็ติดสีสันการเชียร์ฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ วันนี้ค่ะใหม่มาอยู่ที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงค่ะเพราะว่าที่แห่งนี้นะคะมีการแข่งขันศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนัดแรกของเลกที่สองค่ะใหม่ได้ไปสอบถามบรรดาแฟนบอลย่านดินแดงนะคะว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการแข่งขันคู่ฝรั่งเศสกับเอกวาดอร์เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเขาจะให้ใครชนะค่ะ ฟุตบอลโลกค่ำคืนนี้ค่ะขอเน้นไปที่คู่ของทีมจ่าฝูงของกลุ่ม E ฝรั่งเศสจะลงสนามพบกับเอกวาดอร์ในเวลา สามนาฬิกาค่ะก็ถือว่าเป็นคู่ที่น่าจับตามองเพราะว่าเอกวาดอร์นะคะคงจะต้องเล่นกันแบบทุ่มสุดตัวและต้องเอาชนะฝรั่งเศสให้ได้ซึ่งบรรดาแฟนบอลย่านดินแดนที่วันนี้เดินทางมาชมเกมไทยพรีเมียร์ลีกนัดแรกของเลกที่สองค่ะส่วนมากก็ยังคงเชื่อมั่นค่ะว่าเกมนัดนี้ฝรั่งเศสจะทำผลงานได้ดีแต่ก็ยังคงมีบางส่วนค่ะที่ยังเอาใจช่วยเอกวาดอร์ให้สามารถเก็บชัยชนะเหนือฝรั่งเศสให้ได้ค่ะ
สำหรับฝรั่งเศสก็คงเป็นตามรูปเกมที่ผ่านมาคืออย่างที่เราเห็นคือเกมรุกของฝรั่งเศสนั้นค่อนข้างที่จะคมมาก ก็วันนี้เชื่อว่าก็คงจะไม่ใช่งานงานยากอะไรนะสำหรับการที่จะผ่านเอกวาดอร์ไปครับ ก็คิดว่าฝรั่งเศสชนะแน่นอนครับผม
น่าจะเป็นฝรั่งเศสครับ น่าจะดีกว่านิดหน่อยตรงที่มันมีกองหน้าที่คมครับโอเรชิรูก็กองกลางก็ใช้ได้ครับ มีรุ่นใหม่พวกป็อกบาอะไรพวกนี้อาจจะทำเกมได้ดีกว่า
ใจเนี่ยชอบฝรั่งเศสนะแต่เชียร์เอกวาดอร์ครับเพราะว่าดูแล้ววันนี้ฝรั่งเศสน่าจะเก็บตัวผู้เล่นหลักๆไว้สำหรับรอบ สิบหก ทีมเลยครับ ก็ยังไงคิดว่า เอกวาดอร์วันนี้มีสิทธิ์ถึงเสมอถึงชนะเพราะว่าบอลอย่างเอกวาดอร์เนี่ยถ้าต้องการเข้ารอบวันนี้คือต้องชนะสถานเดียวแล้ว
ฝรั่งเศสผมว่าถึงว่าจะเก็บตัวนะผมว่า ก็ยังมีดีนะฝรั่งเศสผมว่าปีนี้ยังมีสิทธิ์ลุ้นเลย
ขณะที่แฟนบอลชาวต่างชาติค่ะก็บอกว่าวันนี้ฝรั่งเศสน่าจะชนะได้อย่างแน่นอนค่ะเพราะว่ามีขุมกำลังที่ดีกว่ามีกุนซือที่เก่งและก็ยังคาดว่าคาริมเบนเซม่าค่ะจะเป็นคนยิงประตูทำแฮตทริกได้ในเกมนัดนี้ด้วย
I think France will win. I think France will win, score three one, yes. They're very strong this World Cup. They haven't been very good in uh, past World Cups, but um, they're looking good in the group stages, and uh, they'll they'll finish strong. They need to they need to get through badly.
Uh, definitely France. France will win easily. France, France, France have got a really good team, and uh, Benzema, Benzema, three three goals, hat trick.
สำหรับเกมคู่นี้นะคะก็ต้องบอกว่าต้องรอดูระหว่างเรมี่และกริสมันค่ะตัวทำเกมรุกของฝรั่งเศสกับอันโตนิโอวาเลนเซียปีกตัวจี๊ดในฐานะกัปตันทีมของเอกวาดอร์ค่ะว่าใครจะทำหน้าที่ได้ดีกว่ากันจนสามารถเก็บชัยชนะในเกมนัดนี้ไปได้ค่ะ และนี่ก็คือความคิดเห็นจากแฟนบอลย่านดินแดงค่ะก็มีทั้งที่เชียร์ฝรั่งเศสและก็ที่เชียร์เอกวาดอร์ค่ะก็ต้องมารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะในเวลา สามนาฬิกาว่าทีมชาติไหนจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะได้ค่ะช่วงนี้กลับไปที่สถานีค่ะ
ขอบคุณคุณกฤษณาธิติปริวัตินะครับมาดู